วันนี้มาพบกับอีกป้ายหนึ่งนะครับ มาดูกันเลยครับผม เป็น เสื้อผ้าร่มนะฮะ เสียหน่อย ดูสวนสนามที่ไหน นะฮะมาดูนะฮะ เย้เสื้อ ตอนนี้อยู่ที่โกดัง ตอนนี้เราอยู่ที่โกดังวินเทจแลบฉบังนะครับ มาดูป้ายกันต่อไปนะฮะ เสื้อ นี่นะฮะ Light ZIPPER Jacket นะครับมีทั้งหมด100 ตัวนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้ะ ดูตัวแรกกันเลยจ้า ตัวแรกก็เริ่มนะจ๊ะอาดิดาสจ้ะ นี่นะฮะอาดิดาสนะฮะ โอ้สภาพมันวัยรุ่นชอบจ้ะ สีสดเหลือเกินนะคะ เฮ้ยตัวนี้ก็สีม่วงหวานแหวนยูเรกาไม่เบาหน่อยละกันเฮ้ยนี่ก็ขางเหลือเกิน นี่นะฮะสีขาว นี่นะครับ มีหมวก โอ้โหนี่สีสดจ้า โอ้โหของเราซูมดีดีนะฮะสภาพดีนะฮะสีสดป้ายห้อยนะจ๊ะ นี่นะฮะ โอเค ตัวต่อไป มี100 ตัวนะฮะกระสอบนี้นะฮะดูข้างในฮะซับในโอ้โหนี่ฮะสะอาดฮะไม่มีลอกนะฮะดูนะฮะ ไม่มีลอกเลยนะงานสดเลยจ้ะ ไป สีม่วงกิ๊บเก๋ยูเรกาป้ายห้อยเหมือนเดิม นี่นะฮะ ดูสดๆตรงนี้เลย นี่นะฮะ หน้าหลังรีวิวไปเลยนี่ลายดอกจ้าเลิศ นี่นะฮะ โอเคอย่าไปเลยเสื้อ เป็นเสื้อผ้าร่มสีสดนะครับตัวนี้ นี่ฮะ โอ้สวยอัญญะเลยจ้ะ วัยรุ่นชอบจ้ะ วันนี้ก็นี่ฮะเนื้อผ้าดีฮะ เนื้อสีสดนะ น่า ไงล่ะ มา เนี่ยมีแบรนด์ออกเยอะนะเนี่ยแบรนด์ออกเยอะนะ แบรนด์นะไม่ได้กลมนะฮะ ก็ไว้นะฮะนี่ฮะ Stormer แนวเดินป่าก็มีนะพวกนี้ปนกันนะฮะ ก็ใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะเนี่ย adventure เดินป่ามีหมวกฮะมีซิป มีกระเป๋านะกระดุมตอกฮะมี belt ฮะ เนี่ยปรับระดับได้ ข้างในงานแบบเนียนเลยฮะ มา เนี่ยรีวิวสดๆจากตรงนี้นะฮะที่โกดังวินเทจแหลมฉบังครับผม เสื้อ มา นี่นะฮะ โอ้โหสดทุกตัวครับ เยอะ นี่นะฮะ เปิดกันดูสดๆเลยนะจ๊ะ หรือตัวไหนจะเอาตัวไหนอีกหลายมุมบ้างเดี๋ยวผู้ชมเบื่อ นี่นะฮะ น่า เห็นป่ะเนื้องานนะใกล้ๆไกลๆได้ นี่นะฮะโอ้โหเราให้ดูสดๆเลยจ้ะ สีเหลืองโอ้โหนี่ก็สวย เรารูดซิปตัวนี้ซะหน่อย แน่นอนจ้างานโอ้โหแล้วสภาพ สดนะเนี่ย ไม่มีเลอะมีเปื้อนไม่มีขาดเลยนะ เนี่ย ดูนะฮะ นะฮะ โอ้ยแจ่มแมวจ้าแจ่มแมว เนี่ยลายสกอตสีเขียวจ้ะ นี่เนาะ นี่ครับป้ายแท็ก มารีกันต่อยาวๆเลยจ้ะ มีหลายแนวออกกันไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่แค่ไม่ 10% เลยนะจ๊ะเนี่ย รัสเซล อันนี้ฮะ ดูสภาพอาจจะช้าบ้างนะ ฮะสภาพป้ายห้อยนะฮะสกรีนเต็มฮะ ข้างในงานสดฮะแกะให้ดูสดๆเลยฮะ นี่นะฮะ เนี่ยสภาพข้างในงานนะฮะดูข้างนอกฮะ โอเคแจ่มเลยจ้ะนะ มาดูพูม่าหน่อย ตัวต่อไปพูม่าโอ้พูม่าก็สวย นะ ตัวต่อไปจ้า เนี่ย สวยนะ สีฟ้าทะเลและสีฟ้าทะเลอย่างเงี้ย สภาพดีฮะ วันนั้นก็ เปิดไปก็มีคนเอาไปประมูลนะเขาบอกว่าแป๊บเดียวของออกเลย ทีนี้ งานสภาพนี้เลยนะ ก็ถ้าชอบใจอีกติดใจอีกก็ทักมาทางเพจโกดังวินเทจแหลมฉบังนะฮะ เนี่ยทักมาทางเพจเลยนะฮะ ชื่อว่าโกดังวินเทจแหลมฉบังนะฮะ นี่ฮะจะไปขายลงไอจีฮะ ประมูลนะฮะประมูลหน้าเพจโอ้นี่ เชล โอ้นี่อย่างสวยเลยอ่ะ นี่งานหัวนี่ก็สวยนะเนี่ยอันนี้เขาเรียกงานหัวอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โหแล้วแบบ โอ้แน่นอนดูก่อน เพนทรงลองไลท์ ดูข้างใน เนี่ย สีแดง เนี่ยรถแข่งเลยเนี่ย เยอะเสื้อ เพลงกับเราด้วยกันจ้ะ เนี่ย จะช้าไป นี่นะฮะเป็นงานของป้ายนี้นะฮะ นี่ฮะแค่ไปแค่ประมาณ 40% ยังมีอีกเยอะจ้ะ เยอะ นี่นะฮะงานเฮ้ย ป้าย เดือน6แล้วจ้าหน้าหนาวก็ไปบึ้มๆจ้ะ นี่ก็สวยเนี่ยโหป้ายแบบ เนื้อผ้าดีป้ายแบบ เนี่ยดูเหอะ เนี่ยจ้ะ งามขนาดจ้า อายะเลยเจ้า นี่จ้ะ นี่นะจ๊ะโอ้โห แน่นอนจีจ้ะ วันนี้อยู่คนเดียวพูดคนเดียวจ้ะเลยเหงาๆหน่อย ไม่มีเพื่อนคุยเลย เนี่ยจ้ะอุ้ยเลิศ สีประมาณนี้จ้ะงานเนี่ยวันนี้ปั่นจักรยานได้ ดูป้ายซะก่อน นี่นะฮะโอ้โหภาพนี่สดสีสดทุกตัวเลยนะนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะฮะนะ รีวิวสดๆตรงนี้เลยนะฮะ ตัดกันสดๆเลย นะ นี่นะจ๊ะ
My eyes, I can almost see it.
มีหลายแนวนะฮะมีหลายแนวไป
When I take a breath, you fill up my lungs.
นี่จ้ะ
If my mind works backwards,
อ่ะไป มาดูต่อ เยอะมากเลยจ้า ตายแล้วเลิศเดี๋ยวเช็ดหน้าแป๊บจ้ะ นี่เนี่ยขนาดคัดจนเหนื่อยเลยจ้ะ100 ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยว นี่บ่นอะไรของแกเนี่ยอ่ะจัดไป อ่ะต่อไปสีเงินนะ นี่จ้ะซุ่มเปิดอยู่คนเดียวนะคะเนี่ย เบนคิว เนี่ยหลายแนวนะจ๊ะในไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีปนกันเนาะสีสดทุกตัวเนาะ สียังสดเลยจ้ะ นี่จ้ะ เยอะจะเยอะมีอีกเยอะเนาะ นี่จ้ะโอ้โห เปิดให้ดูกันเลยจ้ะ นี่นะฮะ จ้ะลงตลาดนัดไอจงไอจีเพจประมูลจ้ะ ได้หมดเนื้อผ้าโอ้โหเนื้อผ้า โคลัมเบียพิกเจอร์ ภูมิใจเสนออันนี้เดินป่าแล้วสายเดินป่า ไซส์เล็กด้วยฮะ ผ้าสายเดินป่าไม่ต้องพูดถึงยืดฮะยืดแล้วก็ซับแล้วก็ทนทานโอ้โหตัว โอ้ แบบสวยหรูอลังการสีฟ้าแบบผู้ดีเลยนะ เนี่ย เขียวอ่อนๆ เขียวอ่อนๆอุยๆจ้ะ อาดิดาสจ้ะอาดิดาสใส่กีฬาบิ๊กโลโก้ นี่นะ นี่นะฮะสดฮะสด นี่จ้ะ นี่แจ่มเลยจ้ะ แก๊ปแก๊ป นี่นะฮะ รีวิวสีสดๆกันเลยจ้ะแจ่มแมวมากสีนะจ๊ะ อ่ะ ใส่เล็กก็มาได้ครับ เยอะ นี่นะฮะ สดมาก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 จ้า ลายพรางทหารก็มาตัวนี้ก็สวยนะ เนี่ยเป็นตาข่าย นะตาข่ายก็ มีหมวกนะ ผ้าโอ้ย แนวก้างปลาด้วย นะฮะ มาจ้ามาจ้า นี่ฮะยังแจ๋วเลยจ้ะ อายะเลยจ้ะ มารื้อกันต่อจ้ะเย้เสื้อ โอ้ยแนวจะนอนเลยเนาะ นะเดี๋ยวมาดูแนวต่อไป มาโอ้โหนี่ก็สวยนะ เนื้องานนี่ก็ดีเนี่ย แจ่มเลยจ้ะดูเนี่ยฮะ
สวยจังเลย
นี่นะฮะ มันซี่โอ๊กตัวเนี้ยเลิศมากอันนี้ก็สวยสีม่วงหวานแหววจิ๊บเก๋ยูเรกาจ้า นี่นะฮะ ก็สวยเลยเนี่ยเด็ดๆเท่านั้นเลยจ้ะช่วงหลังเดือดช่วงหลังช่วงหน้าก็สีอร่อยจ้ะ นี่จ้ะ แน่เนยตอนนี้แนวเดินป่าก็มานะ นี่ฮะ ดูตัวสภาพสุดยอดนะฮะ นี่ฮะป้ายแท็กยังอยู่จ้า นี่นะฮะ เสื้อมีหลายตัวจ้ะมาหรือมา อันนี้ แน่นๆจะสภาพแน่นๆไปห้อย นี่นะฮะ โอ้ผ้าร่มบางตัวก็ไม่หนามากเนี่ยบางตัวมีหมวก ซับขนาดนี้จ้าเนี่ยโอ้โหของงานสดนะสี
สภาพใหม่สด
เนี่ยให้ดูเนื้องาน
ราคา
เนี่ย
เท่าไหร่ 3,900 เหรอ 3,900
คุ้มฮะคุ้มฮะ100 ตัวฮะ
3,900ไม่
โอ้โห
ร้อยร้อย
100 ตัว100 ตัวฮะ
ไม่ใช่45 กิโลค่ะ
เนี่ย
45 กิโล
ถึงไป100 ตัว
45 กิโลเกินค่ะ
เกินเนาะโอ้โหอ๋อเพราะว่า
เกิน
ผ้ามันเบาใช่ปะ เกิน100 ตัวเลยเหรอแต่เขาเขียนตีไป100 ตัวจริงๆมันเกินใช่ปะ
กระสอบ 3,900เอง
เนี่ย โอ้โห 3,900 ดู ไปลงตลาดงานหัวลงไอจี มันห่างตลาดแต่จริงมันก็สวยเนี่ยสายเดินป่า นะฮะ แน่นอนจริงฮะ 3,900 เคาะแล้วตรงนี้ฮะ ติดต่อโกดังวินเทจแหลมฉบังได้เลยครับ กับทีมงานบริหารงาน โกดังวินเทจแหลมฉบังนะครับ ต้องเพลงแนวนี้บ้างครับโอ้แนวนั้นจะหลับฮะ ตอนนี้ช่างเอ็มก็มาฮะวันนี้ฮะ มาเสื้อ นี่ฮะโอ้โหสายเดินป่าออกเยอะเนี่ย ได้อยู่นะ39เนี่ยสายเดินป่ารู้ราคากันอยู่เนาะ เนี่ย โอ้3,900สายเดินป่าออกสัก10ตัวก็คุ้มแล้ว ที่เหลือ ชิวๆไป ดูดิ เนียนเลยเนี่ย รีวิวแบบช้าๆไปเลยเนาะคือไม่ได้เร็วว่าอยากจะให้ เนี่ยจะได้เห็นเนื้องานนะฮะ เนี่ยฮะเปิดฮะเปิดให้ดูฮะ เฮเล่ เยอะเสื้อ ใส่นี่ก็มีเนี่ย วันแบบยิบเก๋ยูเรก้าก็มีนะคะเนี่ย ชมพูเทา นี่นะฮะ มีอีกเยอะนะฮะหลายป้ายนะฮะนี่แค่ผ่านไปไม่กี่ป้ายนะฮะ วันนี้โกดังวินเทจแหลมฉบังจัดเต็มฮะ รีวิวไม่หวาดไม่ไหวแล้วฮะเยอะจัดครับ มีหลายตัวเลยนะฮะ นี่ฮะมีหลายแนวเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเมื่อยจ้ะเนี่ยโอ้โห 3,900 เปิดจนเมื่อยอ่ะ เดี๋ยวพักก่อน โอ้ยไปจะแตก 3,900นะเนี่ยเลิศอ่ะนั่งโชว์ความอุบาทของตัวเองก่อนนี่สีม่วงก็สวยนะเนี่ย ดู ป้ายห้อยเลย นี่นะโอ้โหเนื้อ ได้สดอ่ะ เนี่ย สีอ่ะ ได้สดได้งานป้ายยี่ห้อแบรนด์ก็มานะ เนี่ยหลายแนวกันไป ใส่ปั่นจักรยานใส่หน้าหนาวใส่ไปเที่ยวใส่ทำงานใส่ขับมอไซค์ โอ้ยตัวนี้ดู อุ้ยเลิศตัวนี้สวยอะ เอาดอเนี่ยสายเนี้ยดูดิ โอ้โห ใส่เอาดอเลยอะโอ้โหตัวสี เอาดอแล้วแนวนี้เนี่ยมีหมวกซับใน โอ้โหตะข่าย โอ้โหงานดู แน่นอนแน่นอน เลิศค่ะเลิศ เนี่ยฮะสดทุกตัวฮะดำแล้วไม่มีเฟดนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหแน่นอนจริงฮะยังไม่หมดอีกนะ 3,900 ตาย โอ้โห แค่ซื้อไปเปิดอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วคุ้ม แน่นอนจริงเลยครับผม เนี่ย ดู ใหม่ๆเลยฮะ เนี่ย ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมด เนี่ยงานแฟชั่นก็มาโอ้โหดู เนี่ยโอ้โห แน่นอนแน่นอนแน่นอน โอ้โหนี่แนวนี้เท่ว่ะ เท่ว่ะใส่ได้สองด้านเลย
เนี่ยค่ะ
นี่ฮะ
ยิบเหล็กด้วย
โอ้โห นี่แนวไหนวะเนี่ยงูอนาคอนด้า เฮ้ยนี่งาน 90 เนอะป้ายนี้นี่ว่ะ นี่นะฮะ โอ้โห แน่นอนครับแน่นอน แน่นอนจริงๆนี่ฮะ มา เหลือไม่กี่ตัวแล้วเสื้อ ดูนะฮะเฮ้ยนี่ก็สวยนะเนี่ย โอ้ผ้าเนื้อแน่นหมดเลยดิ คลิปเก๋ยูเรกาค่ะเนี่ย เลิศ อะ เนี่ย ดูเนื้องานกันเองนะฮะวิเคราะห์เนื้องานกันเองนะฮะ ตามภาพตามวิดีโอเลยนะฮะ ก็บรรยายกันเองนะครับ นี่นะฮะดูสี โอ้โหได้สีเนาะสดด้วยสีด้วยงานป้ายด้วย เฮ้ยอันนี้งานนี่หว่า เฮ้ยยังสวยเลยเนี่ย ดูนี่ฮะ แล้วไม่มีลอกนะฮะงาน
ไม่มีลอกใน
นี่ป้ายเหมือนนี่เลย แคนาดาเหรอเหมือน พวกแอร์เอเชียเลย <laughs> นะไป นี่นะฮะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ออกหมดเลยครับผม เนี่ยรีวิวถึงตัวสุดท้ายเลยฮะ นี่นะฮะ เนี่ยต้องแขวนฮะแขวนฮะ แขวนก็สวยแล้วมันยับอัดกระสอบมาเนาะ โอ้โหนี่ก็สวยฮะ เนี่ย โอ้โห สวยถึงตัวสุดท้ายเลยนะเนี่ย แจมจะแจม พี่ไม่มีเสื้อกันหนาว แต่พี่มีรีวาย นี่นะฮะ สุดยอดสุดยอด อ่ะ ตัวสุดท้ายปะ สุดท้ายแนวเขียวฮะ ไปก็โอ้โห not fake ดูตัวสุดท้าย ใส่เดินป่าเยอะเนี่ย 3,900 ฮะ สายเดินป่าออกเพียบ นี่จ้ะ โอเค เจอกัน ก็ เดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปนะฮะสำหรับโกดังวินเทจแหลมฉบังมีงานอีกเพียบจ้ะโอ้ไม่รู้กี่ป้ายเจอกันใหม่จ้ะสวัสดีครับ